สำหรับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาภาพรวมของลัคนา สิบสอง ราศีในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะตรงกับนะครับ ช่วงเทศกาลสุดท้ายก็คือลอยกระทง หรือเทศกาลสุดท้ายของการทอดกฐินตรงกับวันพุธนะครับ ที่ ห้า พฤศจิกายนก็คือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เพราะอานิสงส์กฐินเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ออกพรรษาจนถึงวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะครับ เรียกง่ายๆตรงกับลอยกระทงพอดี ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่ได้ทำไว้นะครับ หรือว่าผมได้ทำเรื่องกฐินนะครับ ก็ขอแจ้งบอกกล่าวบอกคุณทุกคนที่ได้ติดตามทาง YouTube Facebook TikTok ทุกช่องทางโซเชียลของผม ก็ถือว่าอนุโมทนาร่วมกัน หลายคนบอกไม่มีเวลาทำบุญ นะครับ ไม่เป็นไร คุณอย่าเอาเวลาที่มี ไปทำความไม่ดีก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ การโยกย้ายของดวงดาว ในช่วงนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที นะครับ อันนี้เป็นดาวพระเกตุก่อน หลังจากนั้นเนี่ยตัวของดาวเนี่ยนะครับ พระศุกร์จะโคจรเป็นเกษตรในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ตรงกับวันอังคาร ดาวพระศุกร์จะเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงในช่วงเวลา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอช่วงกลางเดือนเนี่ย ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตีสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก และในช่วงท้ายเนี่ยดาวพระศุกร์จะโคจรเป็นประนะครับ ในเรือนของราศีพิจิกเรือนพระอังคารเนี่ยตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที เท่ากับในเดือนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายสองรอบ หลักๆคือพระเกตุเข้าสู่ราศีเมษ ดาวพระศุกร์เข้าราศีตุล แล้วดาวพระศุกร์ก็เข้าราศีพิจิก เท่ากับเดือนนี้ดาวพระศุกร์ย้ายสองทีเร่งนิดนึงนะครับ แล้วก็เท่ากับพระศุกร์เสริฐถือว่าเดินเร็วนะครับ หลักโหราศาสตร์เรียกว่าเสริฐพระอาทิตย์เป็นปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระศุกร์เสริฐอย่างเดียวไม่พอ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีที่เป็นมหาอุดราศีกรกฎก็เดิน เริ่มเดินพักองศานะครับ เท่ากับดาวพระศุกร์เขาเดินเสริฐดาวพฤหัสเดินพัก ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวพระเสาร์นะครับ วันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด เนี่ย ดาวพระเสาร์เขากำลังจากเดิมที่เคยถอยหลังพักองศาตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหายามเนี่ยเขาเริ่มหยุดนิ่งวันที่ สิบห้า และ สิบหก เนี่ยพฤศจิกเริ่มเดินหน้าเป็นปกติเท่ากับไอ้ตัวบาปเคราะห์เดินหน้าไอ้ตัวสุภเคราะห์เดินถอยหลังนะครับพฤหัสเดินถอยอย่างเงี้ยโนเนียโพพันเดือนนี้น่าจะ มีเรื่องหน่อยเพราะดาวโคจรวิปริตเยอะนะครับพฤหัสตัวหลักๆก็ก็เสียดาวพระศุกร์ก็เดินเร็วเสียเหลือเกินนะครับ อันนี้อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็ เป็นการโยกย้ายดวงดาวต่างๆในการบอกกันส่วนลัคนา สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามรับชมกันในคลิปต่อไปได้เลยครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภในช่วงนี้จุดเด่นของคุณมีอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งหุ้นส่วนสัญญาและความรักอยู่ในมุมทิศทางที่ดี มีโอกาสนะครับลงตัวถ้าที่ผ่านมารู้สึกทะเลาะเบาะแว้งคุยไม่ลงตัว ดูรู้สึกว่านะครับเอ๊ะเขาไม่ชอบเราหรือปัดเราตกไปในวงโคจรมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังค่อนข้างสูงในเดือนนี้นะครับเทียวไลท์ก็คือแสดงความจริงใจแสดงความรักเขาเห็นผมว่าโอกาสลงเอยสูง ในขณะเดียวกันหุ้นส่วนที่ผ่านมาดูเหมือนต้องแบ่งสรรปันส่วนเจรจาธุรกิจไม่ลงตัวรอบนี้ผมว่ามีโอกาสได้โปรเจกต์โครงการงานใหญ่มีโอกาสได้หุ้นส่วนลงนามได้สัมปทานระยะยาวเป็นไปได้เยอะนะครับในขณะเดียวกันเรื่องของงานเนี่ยถ้าคุณได้งานเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มถ้าไม่ได้งานต่างประเทศ นะครับหรืองาน จากแดนไกลแปลว่าคุณจะได้งานนะครับในเบื้องสูง หรือว่าคุณจะได้งานเช่นงานระดับชาติงานระดับประเทศงานเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ยาว มีแนวโน้มได้งานจากครั้งนี้นะครับแล้วส่งผลให้คุณยาวไปจนถึงประมาณช่วงของปีหน้า นี่คือเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเป็นไปได้อย่างนี้บางคนเรื่องเงินเดือนบางคนอาจจะเงินเดือนไม่ได้แต่ได้โบนัสพิเศษไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยงบของบริษัทฟรี Pocket Money ไปเองแต่บริษัทค่าใช้จ่ายไปทำงานออกค่าที่พักค่าอาหารให้อย่างนี้ก็ถือได้รับแล้วเหมือนกันนะครับ ในขณะเดียวกันการติดต่อสื่อสารการเจรจาต่างๆนานาการพูดการจาผมว่าอยู่ในมุมทิศทางที่ดี นะครับเขาเรียกว่ามีปัญญาเป็นลาภมีการวางแผนการคิดการอ่านได้ดี ตัวเองมีโอกาสโปรเจกต์เริ่มเสนอโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากจะทำรับรองมีแนวโน้ม present นำเสนอผลงานผ่านดีแต่อาจจะต้องนะครับเหนื่อยสักหน่อยแต่อยู่ในมุมทิศทางที่ ดีเรียกว่าตอนต้นอาจจะเหนื่อยตอนท้ายมันต้องดี เริ่มต้นอาจจะคดตอนท้ายปลายอาจจะตรงมันเป็นการเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับรวมไปถึงเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการปรับปรุงบ้านช่องห้องหับการต่อเติมนิดๆหน่อยๆ ถ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นหรือไม่ได้เปลี่ยนถิ่นฐานได้เลยเขาว่า อาจจะทะเลาะกันภายในบ้านภายในครอบครัวจะแก้กันไปแก้กันมานิดนึงดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสไหนจะลอยกระทงไหนจะวันสุดท้ายของอานิสงส์กฐินอาจจะเดินทางไกลไปทำบุญก็ตรวจก็ตรวจลาตรวจสักนิดสักหน่อยเพื่อเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ ชาวลัคนาของราศีพฤษภถามว่าทิ้งท้ายมีจุดไหนน่าเป็นห่วงไหม ก็จะมีแค่ช่วงแรก ก็คือช่วงสัปดาห์แรกนะครับ ดาวประจำตัวคุณเป็นนิจตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังอยู่เรื่องนึงคือตัวเองอาจเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะมันดาวประจำตัวมันอ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าต้องทำการสำคัญก็ให้เลยช่วงนั้นไปก่อนนะครับ เช่นผ่าตัดเสียเลือด นะครับหรือว่าคุยงานการสำคัญชี้เป็นชี้ตายพวกนี้ ขอให้เลื่อนช่วงนั้นไปก่อนให้ให้มันผ่านพ้นช่วงเกณฑ์ไม่ค่อยดีสักหน่อยหลังจากนั้นผมว่าดียาวไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ อันนี้เป็นบทสรุปสำหรับชาวลัคนา ราศี พฤษภในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ